การกันเงิน ค่าครุภัณฑ์ และค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างที่ยังมิได้ก่อหนี้ผูกพันตามระเบียบข้อ หกสิบเอ็ด มีวิธีปฏิบัติอย่างไรนะครับ กรณีค่าใช้จ่ายค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างที่ยังมิได้มีการก่อหนี้ผูกพัน แต่ว่ามีความจำเป็นจะต้องใช้เงินนั้นต่อไปอีก ก็ให้ขออนุมัติกันเงินต่อสภาท้องถิ่นได้ไม่เกินหนึ่งปี นะครับ เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการกันเงินแล้วเนี่ยหากยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพัน ให้ขออนุมัติขยายเวลาเบิกเงิน นะครับเบิกจ่ายเงินต่อสภาได้ไม่เกิน อีกหนึ่งปี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กรณี ครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้างที่ไม่ได้ก่อเอ่อก่อหนี้ผูกพันเนี่ย สามารถ ขออนุมัติการเงินต่อสภาได้ไม่เกินหนึ่งปี และเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาแล้วยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันอีกนะครับ ก็สามารถขออนุมัติขออนุมัติต่อสภาเนี่ยขยายไปได้อีกไม่เกินหนึ่งปีนะครับ กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ก่อหนี้ผูกพันแล้วให้เบิกจ่ายได้ตามข้อผูกพัน หากต่อมามีการบอกเลิกสัญญานะครับก็ให้นำเงินที่เหลือเป็นส่วนหนึ่งของการจัดหาผู้ขายผู้รับจ้างรายใหม่เพื่อดำเนินงานในส่วนที่เหลือได้นะครับนี่คืออวิธีปฏิบัติในเรื่องของการกันเงินค่าครุภัณฑ์ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างที่ยังไม่ได้มีการก่อหนี้ผูกพันตามระเบียบการเงินข้อ หกสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ